เอาเลยรูปนี้แหละ
เอาเลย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  มีอีกป้านมอ่ะหมดแล้ว หมดแล้วนะ
พี่นิวหัวขาดอ่ะไม่เป็นไรหรอก เอาเลยน่ะ
เอาเลยแหละ
อะไรคือมีการจองไว้ด้วยนะ
ฉันยังร้องเพลงไม่ได้เลยเพลงมาแล้วหนูฉันหัวเราะ
มีผ้าของใครอ่ะ อ้าว
อร่อยมากมันอาลัวน่ะ
มันมีที่ไหนเราV5
เออจริง
จะให้โชว์วีไหม จะได้เขียนให้
เข้าไปหน่อยแล้ว
นอนได้ยัง
เข้าไป
ว่ามีคลาสไว้อีกไม่ใช่เหรอ
ต้องไปข้างหลัง
วันนี้มีคลาสไว้อยู่
นี่กี่โมงเนี่ย
2 ทุ่มครึ่ง
เออน่ารักพูดยากยากที่จะ
รอคนจะมาคนจะมามองตา
เดี๋ยวทำให้น้อง น่ารักปะ
รอใครจะมาใครจะมาดูแล
โอ้เหมือนปิ่น
รอไปนานๆฉันก็ชักท้อแท้
ไอ้นี่ นี่
หวังว่าจะเรียก
อยากร้องเพลง
สายพอมีเธอมามีเธอมาจะได้สดชื่น
ดูหน้าแก อันนี้คืออะไรคลิปร้องเพลง
มาแล้ว
จริงเหรอ
สวัสดีทุกคน
เรา ครับ
สวัสดี
น้ำตาเคยเฮ้เสียงใครเมื่อกี้ เสียงใคร เดี๋ยวเจอกัน น้ำตาเคยเฮ้มันจะทำไมต้องยังใหญ่อย่างนี้
ไป ทำอะไรอยู่ เข้าเลยป่ะ
ต้องนับป่ะต้องนับป่ะ
1 10 7 10ต้องถึงเป็ด ถึงเป็ด
เป็ดนะทีมไหนครบก่อนได้คะแนนความประพฤติไปเลย
โอ้โห
ค่ะเชิญ
กูจะล้ม
คุยกันเมื่อวานเนี่ย
สวัสดีครับ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ทำไมมันเย็นน่ะ
อย่ามาชนเดี๋ยวปากแตกอีกรอบนะ
เป็นไงมั่งภาษาไทย
สวัสดีจ้ะ
ไม่
ตึงนองต้องเช่าป่ะอะตึงนองต้องเช่าอ่ะ
จีนเท่าไหร่เลยตอนนี้ ดีขึ้นนิดหน่อยครับท่องเยอะ
ไหนดี ครูจะนั่งฝั่งนี้หรือครูจะนั่งฝั่งโน้น สวัสดีลูก ครูนั่งฝั่งโน้น
ให้เด็กๆนั่งล่าง
กูนั่งฝั่งนู้นครับผม
เด็กนั่งล่างหน่อย
อ้าว นับ1 ถึง 5ลงมานั่งล่าง1 2 3 4 5ตึงนองต้องเช้าเอา เดี๋ยวครูยังไม่พร้อม ครูบ้ามาค่ะ